สายมินิมอลจะต้องถูกใจแปรงขัดผิวจาก KeraSys รุ่นนี้อย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากแปรงรุ่นนี้มีโทนสีแบบเรียบๆแต่สะดุดตามีให้เลือกทั้งหมดสามสีได้แก่สีชมพูสีเทาและสีฟ้า จุดเด่นของแปรงขัดผิว KeraSys คือสามารถพับตัวด้ามให้สั้นลงได้เพื่อให้จับถนัดมือยิ่งขึ้นในการใช้งาน อีกทั้งยังช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ จึงสามารถพกพาไปใช้งานที่อื่นได้ง่าย ส่วนขนแปรงเป็นขนแปรงสังเคราะห์จากพลาสติกอ่อนนุ่มผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเพิ่มความสบายให้การอาบน้ำในราคาที่ย่อมเยาค่ะ การขัดผิวให้ได้ผลดีจะต้องใช้แปรงขัดผิวที่ทำจากวัสดุคุณภาพดีนะคะ อย่างเช่น แปรงขัดผิวอีมิลี่แปรงที่ถูกและดี เพราะมีขนแปรงสังเคราะห์แบบไม่แข็งและไม่นุ่มจนเกินไป ใช้ผลัดเซลล์ผิวและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดีทำความสะอาดและเก็บรักษาง่ายไม่เกิดเชื้อราส่วนของตัวด้ามก็แข็งแรงทนทานใช้งานได้นานหลายปีจับถนัดมือและมีความยาวด้ามแปรงกำลังดีจึงเป็นแปรงขัดผิวที่ผู้ใช้งานหลายคนเลือกที่จะมีติดห้องน้ำทุกห้องในบ้านเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้ใช้งานกันด้วยค่ะ หากคุณกำลังมองหาแปรงขัดผิวแบบอัตโนมัติที่ช่วยทั้งการผลัดเซลล์ผิวและบำรุงผิวแบบล้ำลึกแปรงอาบน้ำสปาไฮเทคจาก GADWELL เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณอย่างยิ่ง เพราะแปรงรุ่นนี้ทำงานโดยการส่งคลื่นไฟฟ้าโซนิก หกพันห้าร้อย ครั้งต่อนาทีผ่านทางหัวแปรงที่เป็นซิลิโคนเพื่อกระตุ้นเซลล์ผิวในการสร้างคอลลาเจน กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและช่วยสลายไขมันส่วนเกินได้อีกด้วย อีกทั้งยังสามารถปรับความสั่นได้สามระดับส่วนตัวด้ามจับไม้ก็สามารถอยู่ในน้ำได้นานถึง สามสิบ นาทีและมีอายุการใช้งานยาวนานคุ้มค่ากับราคาแน่นอนค่ะ ภูตะวัน เป็นยี่ห้อสินค้าเพื่อสุขภาพที่มีคุณภาพดี แน่นอนว่ารวมถึงแปรงขัดผิวแบบพรีเมียมนี้ด้วยค่ะ เป็นแปรงขัดผิวแบบพิเศษหัวแปรงมีขนาดใหญ่ขนแปรงธรรมชาติผลิตจากขนหมูป่าแท้สัมผัสแรกอาจมีความหยาบเล็กน้อย แต่เมื่อนำไปแช่น้ำทิ้งไว้ขนแปรงก็จะนุ่ม สามารถใช้ขัดผิวได้ปกติและไม่เสี่ยงต่อการแพ้สารเคมีในขนแปรง ด้านในหัวแปรงยังมีปุ่มสำหรับนวดเพื่อเพิ่มความผ่อนคลายระหว่างการขัดผิว ส่วนด้ามแปรงเป็นไม้สวยงามทนทานจับถนัดมือใครที่ชอบแปรงขัดผิวจากธรรมชาติแปรงรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ซิลิโคนขัดผิวจาก ซี บี จี Device เป็นตัวช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่เหมาะกับคนมีผิวอ่อนโยน แพ้ง่ายไม่เสี่ยงต่อการระคายเคืองจากขนแปรง เพราะทำมาจากซิลิโคนคุณภาพดีสัมผัสนุ่มไม่บาดผิวหรือทำให้แพ้ขนแปรง อีกทั้งยังสามารถกันเชื้อราและแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายดายมีที่จับถนัดมือใช้ทำความสะอาดทุกส่วนของร่างกายได้แบบล้ำลึกขจัดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนลดการเกิดสิวที่หลังและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดี ใช้งานได้ยาวนานค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด